เชื้อโรคที่แพร่ระบาดในช่วงฤดูร้อน
อืม
นะครับ ซึ่งคุณหมอเขาก็เตือนมานะครับ ท่านนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองอธิบดีกรมการแพทย์บอกว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะฮะทุกที่อุณหภูมิสูงขึ้นร้อนต่อเนื่อง
ครับ
แล้วที่สำคัญมันมีช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
นะครับเป็นวันหยุดยาว ก็มีการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แน่นอนนะครับหลีกหนีไม่พ้นแสงแดดแน่นอน เอาจริงๆไม่ต้องท่องเที่ยว
อืม
แค่ช่วงออกไปกลางวันนี่ก็โอ้โหร้อนมากแล้วนะครับ
แทบละลายอ่ะตอนนี้แทบละลาย
โอ้โหนะฮะทีนี้สิ่งที่มันตามมาอีกเรื่องนึงที่เขากังวลคือโรคไข้แดด
โอ้อันนี้น่ากลัวครับ
น่ากลัวมากนะครับ ซึ่งก็เกิดจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ในช่วงหน้าร้อนนี่แหละนะครับ อาการแสดงของโรคนะครับ ก็จะมีไข้สูง อ่อนเพลีย ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน นะครับ บางรายก็อาจจะมีตาแดงด้วย
ครับ
ทีนี้มาดูวิธีการป้องกันนะครับ ก็พักผ่อนเพียงพอนะครับ เด็กๆเนี่ยควรนอนอย่างน้อยสัก 8-10 ชั่วโมง
อืม
นะครับ รับประทานอาหารได้ครบ 5 หมู่นะอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ล้างมือบ่อยๆ ออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นหวัด นะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายอาจจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้
อืม ครับ
นะฮะอาจจะป่วยง่ายกว่านะครับ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับหมั่นทำความสะอาดบ้านของเล่นของลูกที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรค แล้วก็ที่ไหนที่อากาศถ่ายเทไม่ดีเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ครับ
นะครับ นี่ก็คือ ความปรารถนาดีของทางกรมอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ ที่ท่านได้แจ้งเตือนมา
ครับก็ระมัดระวังกันไว้นะครับทั้งตอนนี้คือทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงวัยและผู้ป่วยโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ
ใช่ แล้วช่วงหน้าร้อนที่มาคู่กันก็ท้องร่วง
ครับ กินอะไรเนี่ยดูให้ดีนะ
ก็ต้องระวัง <laughs> ต้องระวังให้ดี
กินร้อนช้อนกลางล้างมืออันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับ